มาแล้วผมพีทอีทแหลกตอนนี้ผมอยู่ที่รามคำแหงซอย 24 แยก 12 โอ้โห เป๊ะเป๊ะตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านปุ้นวิ่งปุ้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นภาษาอะไรอ่ะปุ้นภาษาอะไรวะ
สาร
แน่เอาให้แน่นะเอาให้แน่นะ
มันเรียกเหมือนกันอีสานเหนือ
ปุ้นเนี่ยแปลว่าเส้นขนมจีนส่วนวิ่งเนี่ยเขาวิ่งอยู่บนสายพานร้านนี้เขาเป็นขนมจีนบุฟเฟ่สายพานเขาบอกว่าหัวประมาณกี่บาทอะ
99
หัว 99 แต่วันนี้ใส่ชุดนักศึกษามา
เฮ้ยเหลือ
ชุด
89
ลด10 บาทครับผมใส่ชุดนักศึกษาไม่ได้ดูวัยตัวเองเลยฮะรู้สึกดีแต่ก่อนอื่นเลยผมขอขอบคุณนะฮะ GQ White นะครับผมที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับผมเสื้อแบบสวยๆแบบนี้นะเขาบอกว่าเสื้อของ GQ White เนี่ยเสื้อเขากันเปื้อนแล้วก็ล้างคราบออกง่ายเดี๋ยวผมค่อยมาสาธิตให้ดูแล้วกันว่ากันเปื้อนยังไงล้างคราบออกง่ายยังไงแต่ก่อนอื่นเลยไปแล้วเข้าไปดูขนมจีนสายพานเดี๋ยวเพราะไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าขนมจีนสายพานเป็นยังไงเข้าไปข้างใน
แล้วกินขนมจีนอย่างนี้ไม่กลัวเลอะหรอ
จะกลัวเหรอครับผมเลอะแค่ไหนก็ไม่กลัวครับผมเอ้ยยังมี GQ White อยู่ขอขายของหน่อยครับ
ขอขายของหน่อยครับ
ผู้ใหญ่ใจดีครับ ที่นี่มีไข่ต้มด้วยมาแล้วกินไม่อั้นนะแค่99 บาทแต่ว่าถ้าเกิดใส่ชุดนักศึกษามานะครับ89 บาทเขาก็จะมีแบบน้ำยาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้เป็นน้ำยาอะไรครับ
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวน้ำยากะทิมีน้ำพริกหวานเห็นป่ะบีม มีเวลาจำกัดหรือเปล่า
ไม่จำกัดเหมือนปลาครับ
เขาบอกมีเช็คอินร้านแล้วก็ลดอีก5 บาทด้วยต่อบิล
โอ้ยสุดยอดเลย
แกงเขียวหวาน ขอลองกินทุกน้ำนะครับว่า อันไหนจะถูกใจผมเขาบอกว่าเวลากินให้ใส่ในนี้ใช่ไหม อันนี้คือเส้นสดเหรอ
ใช่
สีจากธรรมชาติด้วย
สมุนไพร
อ๋อสีขาวจากแป้งหมัก
สีชมพูทำมาจากฟางสีม่วงทำมาจากอัญชัน
ตัวเส้นเขาอร่อยเนาะ
ส่วนสีส้มอ่ะพี่รู้ป่ะทำมาจากอะไรโอ้แค่เหรอมาป่า
เอาป๊อปไปเล่นตรงนู้นดิ มีใครอยู่ไหมครับ
เฮ้ยเขาบอกว่าเวลาแกะไข่ต้มอ่ะต้องหน้าผากต้องคอกับหน้าผาก
โอ้ย
เห็นไหมแตก
ได้ยิน ไข่แตกเหรอ
หน้าผากเนี่ยแตก
ใครที่อยู่แถวนี้หรือไม่เคยลองทานแวะมาลองทานได้นะ ครับมันจะแบบเล็กๆไม่เหนียวมากเคี้ยวไปมันจะนุ่มๆเหนียวเล็กๆอร่อยดีฮะ เฮ้ยฟองน้ำอร่อย หวานหวานมันๆอร่อยมาก เอาแค่หนึ่งอิ่มพอนะวันนี้เราไม่ได้มากินเยอะมากนะครับ แต่เขาดีทุกน้ำความรู้สึกผมรวมๆถือว่าดีหมดแล้วทานได้เลยนะฮะรสชาติกลางๆแล้วก็แบบกินง่ายด้วย ร้านเขาคนเขามาเรื่อยๆนะครับเราก็จะมานั่งคนเดียวไม่ได้มานั่งด้วยกันครับผมเอาไข่ต้มไหมลูก เอาไข่ต้มใช่ไหมมาปอกไข่ต้มให้หน่อย โอ้ย เอาอีกไหมลูกเอาไข่ต้มอีกไหม
เอาไข่ต้มอีกไหมลูก
อิ่มแล้วมั้ง เอา อิ่มแล้ว เลอะนะเนี่ยเลอะแล้วแต่เลอะเท่าไหร่ก็ไม่กลัว
เฮ้ย
เพราะเรามีเสื้อเปลี่ยนไปล้อเล่น
เนี่ยเอาน้ำหยด
ทดลองให้ดู
เออไม่ได้ เออ
เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ซึมลงไปเลยนะดูนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เออ
เห็นป่ะเอาน้ำเปล่ามาล้างต่อได้เลย ดูตะกี้เราบลูเบอร์รี่ไปเห็นป่ะมันจะมีผงแล้วก็ใช้น้ำเปล่าล้าง โทษนะเว้ยขอจับนมหน่อย
ไม่มี
แม่งไม่จับอ่ะไม่แล้วดูดิตะกี้น้ำบลูเบอร์รี่อ่ะมันไม่ทิ้งคราบไปเลยนะเห็นป่ะมันก็แค่เป็นรอยชื้นๆหน่อยนะมันไม่มีอะไรละต้องบอกว่า GQ ไว้นะครับเขาทำเสื้ออย่างเงี้ยขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ของคนที่ใช้เสื้อขาวจริงและทำให้ชีวิตการเป็นอยู่ของเราเนี่ยดำเนินชีวิตได้ง่ายขึ้นจริงแต่พวกพนักงานออฟฟิศนักศึกษาเนี่ยเห็นป่ะนักศึกษาใส่เสื้อขาวกันอยู่แล้วอ่ะผมว่าตอบโจทย์มากอย่างแรกเลยเนี่ยที่เราเห็นเลยคือเนี่ยป้องกันเสื้อขาวแบบให้มันไม่เลอะนะครับเนี่ยดีที่สุดเลยนะฮะแล้วสองเนี่ยเขาจะมีสารที่เคลือบนะทำให้ปกคอไม่เหลืองสารเคลือบตรงปกคอใช่ป่ะคนที่ใช้เสื้อขาวไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นปัญหาโลกแตกมากๆเลยนะสำหรับผมที่ปกคอเสื้อจะเหลืองอันนี้สำคัญจริงๆให้อยากให้ดูตะเข็บนิดนึงอันนี้ไม่ได้ขายของแล้วแต่พูดจริงๆเขาทำเพื่อลดรอย
เออ เรา โยน
ย่นของตะเข็บคือมันจะเรียบเนียนตลอดมาจริงๆนะถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตอื่นที่เขาไม่มีนวัตกรรมที่เย็บไม่ดีอ่ะ
เออ
มันจะแบบมันจะมีรอยแบบย่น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 ขึ้นมาใช่ป่ะรอยย่นมันไม่มีอันนี้คือข้อดีผมนะวันนี้ผมบอกข้อดีให้นะสำหรับสายกินจุกินเยอะเห็นไหมครับกระดุมปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้รอยตรงแบบนี้ใช่ป่ะเม็ดสามจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ เห็นป่ะเม็ดทั่วไปมันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าเนี่ยเม็ดสุดท้ายกับรองสุดท้ายมันจะเป็นแบบนี้ เป็นรอยตามขวาง อันเนี้ยถ้าเกิดแบบมันสามารถขยายได้ถึง3มิลลิเมตรเลยดูนะฮะ เนี่ยเห็นป่ะเวลาเราท้องเขาเรียกเวลากินเนี่ยเวลาท้องป่องอ่ะ
ท้องป่องอะถ้าสมมติว่าคนท้องป่องอะ
มันจะขึ้นมาแล้วแบบตรงเนี้ยมันจะทำให้ไม่
ขยายได้
มันจะทำให้ไม่อึดอัดเลยอันนี้เป็นข้อดีของ GQ White นะครับและที่สำคัญ5เนี่ยเขามีถึง10ไซส์เลยนะครับผมก็ตอบโจทย์สำหรับคนตัวใหญ่ๆด้วยนะครับ
เออ
นี่อันนี้ก็ผู้หญิงนะ
ผู้หญิงก็ใส่ได้
ผู้หญิงใส่ได้ กูแดกข้าวต่อเลย สำคัญ เขียวหวานเขารสชาติกลางๆนะแต่ถ้าเป็นผมผมชอบกินเผ็ดกว่านี้หน่อยสิ่งที่ผมชอบที่สุดเดี๋ยวนี้เลยคือ น้ำยากะทิปลาทับทิม47 48 49แล้วก็50หมดแล้วครับวันนี้ผมก็กินไปอยู่ประมาณ50จับนะฮะแล้วก็น้ำยาประมาณ20กว่าถ้วยก็เนี่ยพอดีอิ่มเลยนะครับ1มื้อถ้าใครแวะมาก็เม้นมาบอกผมหน่อยว่ากินได้กี่ถ้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็แวะมาได้ที่รามคำแหง24แยก12นะครับผมชื่อร้านปุ้นวิ่งนะเป็นขนมจีนบุฟเฟ่สายพานหัวละ99บาทถ้าใส่ชุดนักศึกษามาเนี่ย89บาทนะที่นี่เขาจะเปิด 11 โมงปิด 6 โมงเย็นนะครับผมก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับ GQ White นะฮะนี่เสื้อสวยๆแบบนี้นะฮะที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับผมนะครับขอบคุณจริงๆนะครับ GQ White เขามี กว่า140 สาขาใกล้บ้านทั่วประเทศนะครับผมอันนี้ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับผมนะครับและสามารถสั่งออนไลน์ได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะฮะคนที่สั่งออนไลน์นิดนึงตอนแรกอาจจะกลัวว่าเฮ้ยถ้าใส่มาแล้วไซส์มันไม่พอดีสามารถเปลี่ยนได้นะฮะเขามีเวลาให้เปลี่ยนอยู่ประมาณ1ปีหุ้ยเจ๋งดีนะอันนี้เนอะวันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะครับลอง ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับกับ GQ White นะฮะยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้กับ พีทอีทแหลกทาง Channel YouTube Facebook แล้วไป Follow ผมที่ IG Peach_eat_laek ด้วยนะครับและยังมีเพจ Facebook Eat Laek ด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีช่อง The Big Door ด้วยฮะและถ้าเกิดมีอะไรที่ผมจะเปิดเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณมากที่ติดตามทุกเทปเลยนะครับผมวันนี้ก็ไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับไปจ่ายตังค์ครับพูดของผมกี่หัวนะวันนี้คิดเลยครับตามคนเลยครับ1 2 3 4เรามา5คนคิดไป5หัวเลยไปจ่ายตังค์ไปครับอย่าลืมนะครับแป๊ะไม่ไปเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าสำหรับสิทธิพิเศษสำหรับพีทอีทแหลกที่เขาดูไว้นะครับกับ
ดูเนี่ยดูช่องเนี้ย
ใช่ที่ดูช่องเราเขาบอกว่าเสื้อของ GQ นะถ้าไปที่ช็อปนะครับหรือว่าสั่งซื้อที่เว็บไซต์นะฮะ ต้องบอกก่อนว่าผมจะมีโค้ดเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับไว้พีทอีทแหลกเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นะฮะแค่กรอกโค้ดนะครับลด
30%
30% เลยเหรอ
ใช่
จาก 1,990 จะเหลือ 1,390 บาทผมจะขึ้นโค้ดไว้ให้นะฮะถ้าใครสนใจสั่งซื้อจริงๆแล้วอ่ะไปลองซื้อดูแล้วก็ใส่โค้ดด้วย
190 บาท อืม
จะได้ลด 30% นะครับอะไรครับสิทธิพิเศษจริงๆนะฮะ
เออ
หลังจากครั้งที่แล้วนะฮะที่ผมไปทดลองให้ที่หน้าร้านใช่ไหมกลับมาผมก็เกรงใจเขารู้สึกว่าเดี๋ยวหน้าร้านเขาเลอะใช่ไหมวันนี้ผมเลยมาลองที่บ้านให้ป๊อปมานี่มาอยากให้โชว์เขาเรียกว่าอะไรนะโชว์ว่าเสื้อมันไม่เปื้อนยังไงอ่ะเสื้อมาเสื้อดูดีๆนะฮะ
อืม
เห็นไหมฮะสุดยอดแล้วเราก็ล้างไป
เฮ้ย เฮ้ยดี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 ดู เออ
นี่ดู เห็นป่ะ แล้วมันไม่เลอะด้วยเห็นป่ะ
มือไม่เลอะ
เจ๋งนะ
ไม่เปียก
ไม่เปียกเปียกป่ะดีป่ะดีป่ะเสื้อตัวนี้ดีป่ะ
อืม อืม
ดีป่ะ
ดี
เดี๋ยวล้างให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่ดิมา
เดี๋ยวล้างให้มานี่ดิมา
ล้างให้ไงล้างให้
มาก่อน เอา
เอาว่าเสื้อตัวนี้ดีไงพูดไปให้ฟังหน่อยมันดียังไงแบบเอาจากที่เจอกับตัวมา
เออ มันไม่เปื้อน
มันไม่เปื้อน ยังไงเอาไม่เปื้อนไง
เอ้ยเออมันไม่เปื้อน
พูดดิผู้ชมอยากรู้
มันไม่ทิ้งคราบ
มันไม่นะ
มันไม่ทิ้งคราบ
มัน มันไม่เปื้อนแล้วมันไม่ทิ้งคราบผมก็ทดลองให้เห็นแล้วนะฮะแต่ไอ้เปียกเนี่ย
เออ
มันมีอยู่แล้วว่าผมฉีกขนาดนี้ นะฮะก็ลองไปหาซื้อดูนะครับ สุดยอดมาก GQ นะครับผม GQ ไว้
ไว้
ครับผมไป
อืมไป
ไปดิ
จะจำไว้ พีทเลยจะจำไว้เทปหน้าเอาคืน